ทริคเด็ดกันตาย แก้โจทย์พหุนามทำได้ใน สาม นาที น้องฮะสำหรับโจทย์ข้อนี้เขาว่าไงฮะเขาบอกว่ากำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เป็นคำตอบของสมการฮะ x กำลังสี่ลบ สาม x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ฮะ แล้วโจทย์ถามเราว่าค่าของหนึ่งลบ เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ เอ สอง คูณหนึ่งลบ เอ สาม และคูณหนึ่งลบ เอ สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคไหมฮะเฮ้ยโจทย์ข้อนี้ทำยังไงอ่ะลองพิจารณาจากสิ่งที่พี่พูดก่อนนะครับสมมุตินะถ้าน้องทำด้วยวิธีตรงนะน้องสังเกตไหมตรงที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าตรงเนี้ยนะครับมันคือสมการกำลังสี่ถูกป่ะถ้าน้องทำตรงๆนะน้องจะต้องทำการนะฮะแก้ฮะ สมการฮะ กำลังสี่ก่อนโอเคไหมอ่านะครับแก้สมการกำลังสี่ก่อนครับเพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้กี่คำตอบครับสี่คำตอบโอเคไหมเพื่อให้ได้สี่คำตอบฮะซึ่งสี่คำตอบนั้นก็คือ เอ หนึ่ง ฮะ เอ สอง ฮะ เอ สาม แล้วก็ A อะไรฮะ เอ สี่ ตามไม่ทันไหมเสร็จแล้วฮะเมื่อน้องได้สี่คำตอบนี้ใช่ไหมน้องเอาสี่คำตอบนี้เข้ามาแทนตรงนี้ไง แล้วยากสุดคณิตศาสตร์ก็คิดอะไรครับคิดเลขน้องก็คิดเนี่ยคำนวณตัวเลขจากตรงที่พี่ไฮไลท์สีชมพูก็จะได้คำตอบแล้วก็ดูว่าตรงกับ choice ข้อไหนจริงปะโอเคนะฮะนี่คือวิธีตรงโอเคไหมแต่สิ่งที่พี่จะนำเสนอน้องในวันนี้นะครับนะพี่อยากจะบอกน้องนิดนึงครับมองให้ลึกสักนิดฮะวิธีคิดพหุนามเนี่ยจะเปลี่ยนไปย้ำอีกรอบนะถ้าน้องมองให้ลึกสักนิดฮะวิธีคิดพหุนามของน้องจะเปลี่ยนไปถามว่าใครทำแบบนี้ผิดไหมไม่ผิดหรอกครับแต่มันค่อนข้างเสียเวลาโอเคป่ะนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนน้องฮะนะครับเป็นเทคนิคที่น้องไม่ต้องแก้สมการเลยโอเคป่ะแต่น้องสามารถหาคำตอบชุดนี้ได้เลยตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมเสร็จภายในสามบรรทัดเท่านั้นฮะและไม่เกินสามนาทีแน่นอนโอเคไหมฮะอ่ะข้อนี้ต้องทำอย่างไรพี่ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะ นะครับข้อนี้นะครับสิ่งแรกเลยที่น้องต้องรู้ฮะจากตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองครับ เขาบอกว่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เป็นคำตอบของสมการจริงป่ะนะครับข้อนี้ก่อนอื่นเลยน้องต้องมีไอเดียนี้ฮะ ไอเดียที่น้องจะต้องมีนะนั่นก็คือถ้านะครับ A เป็นคำตอบนะ ของนะครับสมการ พี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ ของสมการ พี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะ แล้วครับ x ลบ a เนี่ยโอเคไหมแล้ว x ลบ a เนี่ยจะเป็นพี่ขอเขียนย่อๆนะตปกนะจ๊ะตัวประกอบฮะของ นะครับ พี เอ็กซ์ เสมอฮะเอาละฮะจากไอเดียตรงนี้นะฮะเขาเรียกมันว่านะครับทฤษฎีบทตัวประกอบฮะไม่รู้น้องพอจำได้ไหมตัวนี้นะเราเรียกว่านะครับทฤษฎีบท ตัวประกอบฮะอ่าตปกแล้วกันนะตัวประกอบโอเคไหมจากทฤษฎีบทตรงนี้มันทำให้เราแปลความได้แบบนี้ครับอ่ะมิตรรักแฟนเพลงช่วยพี่นะงั้นจากตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้นี่นี่พี่ขอเขียนมาตรงนี้นะตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองนะครับน้องสามารถใช้ทฤษฎีตัวประกอบที่พี่เนี่ยสร้างไอเดียให้น้องตรงนี้น้องก็เลยสามารถทำออกมาได้เป็น x ลบ a หนึ่งถูกไหมคูณ x ลบ a สอง คูณ x ลบ a สาม และก็คูณ x ลบ a สี่ ตามนี้ทันไหมมันจะต้องเป็นตัวประกอบถูกไหมของ px ถูกป่ะที่จับเท่ากับศูนย์ไว้นั่นก็คือตรงที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้โอเคไหมงั้นตรงที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้ปุ๊บอ่ามันก็คือต้องจับเท่ากับนะฮะนะครับ px ตรงนี้ของเราครับนั่นคือ x กำลังสี่ลบ สาม x กำลังสองครับและก็ลบสี่นั่นเองตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันนะโอเคนะอ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นิดนึงปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะเมื่อน้องสร้าง pattern ได้แบบนี้เสร็จน้องสังเกตไหมน้องต้องฉลับให้เป็นฮะนี่หัดมองแบบฉลับฉลับหน่อยดูตรงที่พี่ไฮไลท์สีชมพูตรงที่พี่ไฮไลท์สีชมพูถ้าน้องลองมองเทียบกับสีเหลืองนี่ สีชมพูงี้แล้วมองเทียบกับสีเหลืองที่พี่สร้างงี้เห็นไหมมันคล้ายๆกันถูกไหมมันคล้ายๆกันแต่ถ้ามันจะเหมือนกันเลยนั่นแสดงว่าถ้าน้องฮะลองแทน x ด้วยเลขหนึ่งฮะโอเคไหม ลองแทน x ฮะเท่ากับหนึ่งลงไปฮะโอเคป่ะถ้าน้องฮะลองแทน x เท่ากับหนึ่งลงไปนี่ฮะน้องจะได้แบบนี้ หนึ่งลบ a หนึ่งคูณหนึ่งลบ a สองคูณหนึ่งลบ a สามคูณหนึ่งลบ a สี่ฮะและแทนฝั่งซ้ายต้องแทนฝั่งไหนฮะฝั่งขวาตรงนี้จะได้หนึ่งกำลังสี่ ลบสามคูณหนึ่งกำลังสองและลบสี่และน้องเห็นไหมครับว่าด้านซ้ายมือตรงนี้จะเหมือนสิ่งที่โจทย์ทำไมแล้วถามแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นฮะเกมเกมนี้จบแล้วครับยากสุดคณิตศาสตร์คิดอะไรจ๊ะคิดเลขเพราะฉะนั้นฮะพี่ขอสรุปเป็นบรรทัดสุดท้ายครับเรากำลังจะได้คำตอบนะเพราะฉะนั้นถ้าน้องคิดเลขฝั่งขวามือตรงนี้เปรี้ยงโอเคปะสุดท้ายน้องคิดเลขแล้วตรงนี้จะตอบลบหกนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นฮะคำตอบของโจทย์ข้อนี้ฮะแทนที่น้องจะต้องไปแก้สมการฮะกำลังสี่ฮะนะครับเสียเวลาเวลาฮะน้องเพียงใช้เทคนิคตรงนี้เท่านั้นฮะน้องก็สามารถได้คำตอบแล้วฮะข้อนี้ตอบลบหกฮะตอบช้อยข้ออะไรครับข้อที่หนึ่งนั่นเองฮะและนี่แหละครับคือเทคนิคหรือทริคในการแก้โจทย์พหุนามนั่นเองครับเด็กหกหกทุกคนควรจะรู้นะเพราะข้อสอบนะครับในปีหกสี่หกห้าก็ออกทริคแบบนี้เช่นเดียวกันฮะ
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย